พบกับการสปอยหนังพ่อเลี้ยงหนุ่ม หุ่นนายแบบสุดแซ่บเสน่ห์เหลือล้นที่ดูเป็นผู้ชายแสนดีโรแมนติกแถมช่างเอาอกเอาใจ แต่เขาคนนั้นเนี่ยกลับมีความลับซ่อนอยู่ เพราะเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะมีอะไรกับผู้หญิง เหตุผลที่แท้จริงคืออะไร ตามไปรับชมกันเลยค่ะ กับเรื่อง What Lies Below หนังเปิดตัวมาที่ลิบบี้ลูกสาววัย สิบหก คนนี้ที่ฮอร์โมนเนี่ยกำลังพุ่งพล่าน ที่เพิ่งกลับมาจากการเข้าแคมป์เมื่อถึงบ้านแม่ของเธอ ที่ชื่อว่ามิเชลเนี่ยก็ตะโกนเรียกแฟนใหม่เพื่อที่จะแนะนำให้รู้จักกับลูกสาว แล้วแฟนใหม่ของแม่เนี่ยก็เดินขึ้นมาจากทะเลสาบแบบที่เรียกว่า body อย่างแซบทำเอาลิบบี้เนี่ยถึงกับตะลึงจนกลืนน้ำลายเลยทีเดียว มิเชลได้บอกกับลูกสาวว่านี่จอห์นแฟนใหม่ของแม่เอง นอกจากว่าเขาเนี่ยจะดูดีมีเสน่ห์แล้ว เขายังรู้จักเอาอกเอาใจ โดยมีของขวัญกล่องเล็กๆ มาฝากลิบบี้ด้วย เพราะจอห์นรู้มาว่าลิบบี้เนี่ยอยากจะเป็นนักโบราณคดี สิ่งนี้คือกำไลหินจากชนเผ่าเก่าแก่ แล้วเขาได้เล่าความเป็นมาของกำไลอย่างยืดยาว แล้วตบท้ายด้วยมุกตลกว่าถ้าเธออยากได้ใบเสร็จมันอยู่ในกล่องนะ พร้อมกับขยิบตาเฟี้ยวๆให้ลิบบี้ไปหนึ่งที หลังจากนั้นเมื่อลิบบี้เนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอเนี่ยก็ได้ดันซาลาเปาของเธอเองให้ดูเซ็กซี่ใสๆ ก่อนจะออกมากินข้าวพร้อมกับจอนแล้วก็แม่ ซึ่งลิบบี้ก็แอบหิวอยู่เหมือนกัน แต่ดูแล้วเหมือนน่าจะไม่ใช่หิวข้าว ขณะที่นั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ยแม่ก็เล่าให้ฟังว่าจอนทำงานนักพันธุศาสตร์ทางน้ำ จอนบอกว่าเขาเป็นทีมกระจัดกระจายไปตามภูมิภาคต่างๆ เขาวิจัยเพื่อแก้ปัญหาสิ่งมีชีวิตน้ำจืด เพราะทั้งโลกมีน้ำจืดเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกนั้นเป็นน้ำเค็ม เขากำลังหาทางให้สิ่งมีชีวิตในน้ำจืดเนี่ยปรับตัวได้ในน้ำเค็ม เพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้สองแม่ลูกฟังจอนอธิบายอย่างเพลิดเพลิน แล้วแม่กับจอนเนี่ยได้โอบกอดกัน โดยจอนได้เอื้อมมืออีกข้างเนี่ยมาแตะที่ไหล่ของลิบบี้เบาๆ คืนนั้นลิบบี้หิวน้ำเลยเดินออกจากห้องไปหยิบน้ำกิน แล้วก็ได้ยินเสียงจอนกับแม่เนี่ยกำลังมีอะไรกัน เสียงดังลั่นบ้านเลย เธอก็เลยอยากจะแอบดูพยายามจะก้มดูตรงช่องประตู แต่พอเห็นเงาคนเดินมา รีบกลับไปนอนที่เตียงเหมือนเดิม จอนเดินมาหยิบน้ำกิน แล้วเห็นว่าประตูห้องลิบบี้เปิดอ้าอยู่ เขายืนมองลิบบี้อยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ปิดประตูให้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ลิบบี้ได้เดินเล่นอยู่ข้างๆบ้าน ขณะหยิบก้อนหินขึ้นมาก็โดนตะขาบกัดที่มือ เธอเลยจะเอาเท้าเหยียบ แต่จอนเนี่ยมาเห็นพอดีเลยห้ามเอาไว้ เขาบอกว่านั่นคือสโกโลแพนด้าซึ่งหายากมากๆ แล้วมันก็แค่อยากจะปกป้องลูกๆของมันเท่านั้นเอง ลิบบี้ก็เลยขอโทษ บอกว่าเธอไม่รู้จริงๆ จอนบอกว่าไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ได้เอามือลิบบี้มาเป่า ต่อมาลิบบี้ก็ได้มาหาแม่ที่ห้องนอน แม่เนี่ยก็ดูไม่ค่อยสบาย แม่บอกว่าที่ท้องของแม่มีอาการแปลกๆ สงสัยอาหารจะเล่นงานเอา แล้วแม่ก็บอกว่าจอนเนี่ยขอแม่แต่งงาน ซึ่งแม่ก็ตอบตกลง ลิบบี้รู้สึกอึ้งไปนิดนึง แต่เธอก็โอเค เพราะว่าเธอเนี่ยอยากให้แม่มีความสุข แล้วแม่ก็ยังบอกอีกเรื่องนึง คือจอนไม่รู้ว่าแม่เนี่ยอายุสิบสองแล้ว เขานึกว่าแม่อายุสาม
1 16สิบห้า แต่เดี๋ยวแม่จะบอกจอนเอง เวลาต่อมาลิบบี้ก็ได้แอบมองจอนที่หน้าต่าง จอนไปวิ่งออกกำลังกายมาเหงื่อท่วมตัว เขาถอดเสื้อผ้าเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็บิดเหงื่อใส่ปากตัวเอง ต่อมาลิบบี้ก็มาหยิบน้ำอัดลม ตั้งใจเอาไปให้จอน เธอเลยมาหาจอนที่ห้องทำงาน ซึ่งอยู่ชั้นใต้ดินของบ้าน แต่จอนบอกว่าเขากินโซเดียมไม่ได้ แต่ก็ขอบคุณเธอ แล้วจอนเนี่ยก็ชวนลิบบี้มาดูงานของเขา ซึ่งเป็นตู้สัตว์น้ำจืด พวกเขาพายเรือไปเก็บตัวอย่างกัน ระหว่างนั้นลิบบี้ก็ถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ แล้วจอนก็บอกว่าเขาอายุสามสิบ จอนได้ถอดเสื้อผ้าแล้วขอให้ลิบบี้เนี่ยช่วยจับขาของเขาเพื่อจะเอื้อมไปเก็บตัวอย่างปลาไหลเอามาใส่ถุงพลาสติก ตอนนั้นเองประจำเดือนของลิบบี้เนี่ยก็ไหลออกมา จอนเห็นก็เลยเอาเสื้อไปอุดไว้ ลิบบี้ตกใจมากๆก็รีบขอโทษ จอนบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา อย่าคิดมาก แล้วเขาก็เอานิ้วที่เลอะเมนเนี่ยไปเลียทำให้ลิบบี้เนี่ยอึ้งไปเลย พอพายเรือกลับมาจอนก็บอกให้เธอเนี่ยทิ้งเสื้อเขาในถังขยะ แล้วลิบบี้ก็รีบไปอาบน้ำ จอนได้เปิดประตูเข้ามาถามว่าเธอโอเคไหม ลิบบี้บอกว่าเธออาบน้ำอยู่ จอนก็เลยแกล้งปิดประตูเสียงดัง เพื่อทำให้เธอเนี่ยคิดว่าเขาได้ออกไปแล้ว แล้วจอนก็ได้มาสูดดมกลิ่นอยู่ตรงม่าน จากนั้นเขาก็หยิบเสื้อที่เปื้อนประจำเดือนขึ้นมาดม แล้วขโมยเสื้อนั้นไป ลิบบี้เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างเนี่ยแปลกๆ เธอจะพยายามโทรหาเพื่อนแต่ก็โทรไม่ได้ จึงได้แชทข้อความไปหาเพื่อนให้ช่วยมาหาเธอที่นี่หน่อย เพราะแม่ของเธอจะแต่งงานกับคนที่ไม่ปกติ แต่วันนี้เพื่อนของเธอไม่ว่าง ลิบบี้เลยบอกว่าเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ คืนนั้นพอลิบบี้เข้านอน เธอก็ได้เห็นแสงสีแดงสว่างเข้ามาในห้อง เธอเลยมองไปที่หน้าต่าง แล้วก็เห็นจอนเนี่ยกำลังเดินลงน้ำจนจมมิดหัวไป เธอตกใจอย่างมาก รีบมาเคาะประตูเรียกแม่ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ พอบิดลูกบิดก็พบว่าประตูห้องนั้นล็อก เธอเลยเดินออกไปดูที่ทะเลสาบ ขณะที่ลิบบี้กำลังดู จอนก็มาอยู่ที่ด้านหลังเธอ เขาสะบัดตัวแล้วเดินมาหาลิบบี้ จอนถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ ลิบบี้ก็ถามเขากลับว่าแล้วคุณล่ะ จอนบอกว่าเขาละเมอตื่นขึ้นมา ก็อยู่ที่นี่แล้ว ลิบบี้บอกว่าเธอเห็นเขาเดินลงทะเลสาบไป จอนก็เลยพูดว่าอะไรนะ ดูตัวผมสิแห้งสนิทเลย แล้วจอนก็ขอโทษที่อาจจะทำให้เธอกลัว เพราะเขาเนี่ยเป็นโรคนอนละเมอเดินออกไปข้างนอก แต่ลิบบี้นั้นดูเหมือนจะไม่เชื่อ พร้อมกับพูดว่าคุณล็อกประตูห้องทุกครั้งที่เดินละเมอออกมาหรอ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ลิบบี้นั้นล็อกประตูห้องและนั่งหลับจนถึงเช้า แล้วเธอก็ได้ยินเสียงแม่เรียก แม่เรียกหาเธอ แม่ขอให้เธอช่วยไปซื้อของที่ร้านขายยาให้ที ซื้อที่ทดสอบการตั้งครรภ์ เพราะว่าจอนเนี่ยออกไปวิ่งข้างนอกอีกนานกว่าจะกลับ ลิบบี้เลยเข้าเมืองไปเพื่อซื้อให้ ระหว่างที่อยู่ในร้านขายยา ลิบบี้ก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยคล้ายๆกับจอนมาก เดินไปกับผู้หญิง ลิบบี้ได้ตามออกมาดู ก็เห็นจอน แต่ก็ตามไปไม่ทัน พอเจ้าของร้านขายยาได้ตามมาบอกว่าเธอลืมจ่ายตังค์ เมื่อลิบบี้กลับมาถึงบ้าน ก็เจอเพื่อนสาวกำลังนั่งดีด้าอยู่ เธอเอาของไปให้แม่แล้วถามแม่ว่าให้เธออยู่เป็นเพื่อนไหม แม่บอกว่าไม่ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนเถอะ และจอนก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะดูแลเธอเอง ลิบบี้บอกว่าถ้ามีอะไรแม่ตะโกนเรียกได้เลยนะ พอลิบบี้ลงมาหาเพื่อน เพื่อนก็ดีดาบอกว่าจอนนั้นแซบเวอร์ แต่ลิบบี้เนี่ยบอกว่าจอนเนี่ยประหลาด เพื่อนก็สงสัยว่าเขาประหลาดยังไง
ลิบบี้บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเธอเห็นจอห์นเดินลงไปในทะเลสาบที่มีแสงสีแดงส้มแล้วก็เคยเห็นจอห์นเนี่ยดื่มเหงื่อของตัวเองแล้วจอห์นเนี่ยก็ยังจับตรงนั้นของเธอด้วยริบบิ้นนั้นรู้ว่าแม่เนี่ยรักจอห์นมากคงไม่เชื่อในสิ่งที่เธอบอกเพื่อนก็เลยอาสาจะขึ้นไปบอกเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังส่วนลิบบี้เนี่ยหลังจากหยิบของในตู้เย็นกินก็เผลอหลับไปพอตื่นขึ้นมาก็ถามแม่ว่าเพื่อนของเธอไปไหนแม่บอกว่าเธอเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้เองแล้วแม่ก็บอกว่าเธอท้องลิบบี้ได้ถามแม่ว่าเพื่อนของเธอได้บอกอะไรกับแม่หรือยังทำให้แม่ของเธอเนี่ยไม่พอใจมากว่าทำไมถึงไปพูดให้เพื่อนฟังแบบนั้นไม่ว่าลิบบี้จะพูดยังไงแม่ก็ไม่เชื่อกันเลยเพราะตอนนี้แม่หลงจอนอย่างมากแถมยังให้ลิบบี้เนี่ยขอโทษจอนแต่จอนก็บอกว่าไม่เป็นไรเราเป็นครอบครัวเดียวกันก่อนหันมาขยิบตาให้ลิบบี้อีกครั้งลิบบี้ตกใจมากรีบเข้าไปดึงตัวแม่ออกมาจนโดนแม่ตบไปที่หน้าหนึ่งทีลิบบี้เลยบอกความจริงว่าแม่อายุสี่สิบสองแล้วถ้าจอนวางแผนจะมีลูกอีกคนคงไม่ได้พอจอนรู้ก็โมโหมากเลยเดินออกจากบ้านไปส่วนแม่ก็โกรธลิบบี้มากเช่นกันคืนนั้นลิบบี้ได้เห็นไฟสีแดงส้มอีกครั้งเธอเลยรีบไปที่ห้องนอนของแม่แต่ปรากฏว่าแม่ได้หายตัวไปแล้วลิบบี้ตกใจมากออกมาดูที่ทะเลสาบแต่ก็มืดมากเธอเลยขับรถมาจอดแล้วเปิดไฟก็พบกับวัตถุประหลาดลิบบี้จึงรีบเข้าบ้านแล้วหยิบมือถือเพื่อโทรหาเพื่อนแต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงมือถือของเพื่อนอยู่ในห้องใต้ดินเมื่อลิบบี้ลงไปที่ห้องใต้ดินซึ่งเป็นห้องทำงานของจอนก็เจอแม่เนี่ยถูกมัดนั่งแช่อยู่ในอ่างน้ำขณะที่เธอกำลังพยายามจะช่วยแม่ก็ได้ยินเสียงจอนกำลังเดินเข้ามาเธอเลยรีบหาที่ซ่อนจนไปชนเข้ากับถังเกลือหกเมื่อจอนเดินเข้ามาเหยียบบริเวณนั้นเขาก็เกิดอาการไหม้จนต้องสวมรองเท้าเขาเข้ามาเพื่อจะรอแม่ของลิบบี้เนี่ยคลอดลูกพอเด็กคลอดออกมาเขาก็อุ้มทารกออกไปจอนได้คายอะไรบางอย่างใส่ปากของทารกขณะที่เธอพยายามโทรแจ้งตำรวจก็เหมือนว่ามีเครื่องอะไรบางอย่างเนี่ยปิดกั้นสัญญาณเธอก็เลยทุบเครื่องทิ้งแล้วเธอก็สามารถโทรหาตำรวจได้เธอบอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยจะฆ่าเธอและแม่พร้อมบอกที่อยู่กับตำรวจไปขณะที่ลิบบี้เนี่ยกำลังแอบอยู่เธอก็ตกใจสุดขีดที่เห็นเพื่อนเธอตายอยู่ในน้ำตอนนั้นเองจอนก็เข้ามาจับตัวลิบบี้เขาจับเธอชูขึ้นเธอจึงเอื้อมมือไปคว้าเกลือมาปาใส่เขาจนเขาเนี่ยปวดแสบปวดร้อนแล้วลิบบี้ก็รีบไปช่วยแม่ของเธอแล้วพากันหนีออกจากบ้านไปแม่ที่เดินไม่ค่อยไหวก็ได้ล้มลงหน้าบ้านแล้วทั้งคู่เนี่ยก็โดนจอนจับไปอีกครั้งพอลิบบี้รู้สึกตัวอีกทีเธอก็ถูกจับมัดเอาไว้แล้วก็ได้เห็นจอนที่หน้าตาเหมือนเหมือนกันหลายคนเดินมาทุบกำแพงบ้านลิบบี้พยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแล้วจอนที่หน้าเป็นแผลเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับคายอะไรบางอย่างใส่ปากของลิบบี้จนเธอสลบไปแล้วหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะจอนก็เป็นเอเลี่ยนประเภทน้ำจืดที่กำลังหาทางรอดจากน้ำเค็มจึงได้จับสัตว์น้ำจืดเนี่ยมาทดลองให้สามารถมีชีวิตรอดอยู่ในน้ำเค็มให้ได้และเขาก็ต้องการหาผู้หญิงไว้เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองเท่านั้นเป็นยังไงกันบ้างคะหากเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ